นี้ผมมาผมจะมาเล่นแบบเดียวเอาบทกับเพื่อน ep สองนะฮะ ก็ตอนนี้มันยังไม่โหลดไม่ได้นะฮะ เออ โคตร โคตรบั๊ก บอกเลยโคตรบั๊ก <laughs> บอกเลยฮะโคตรบั๊กเลยนะฮะ โอเคกลับมาละ มาฮะ มาฮะวันนี้ผมจะมาช่วย อย่าอะไร วันนี้ผมจะมาช่วยเพื่อน อัดคลิปนะฮะแล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้นกับหน้าเพื่อนกูวะเนี่ย <laughs> เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเพื่อนกู อะไรวะเนี่ยบั๊กเฉยเลย อ่าวันนี้ผมก็จะมาสร้าง เรือกันนะฮะ เออเกือบพูดคำว่าบ้านละ มาฮะ นี่ผมจะมาสร้างเรือข้างกลางนะ โอเคฮะตอนนี้ผมกำลังขึ้นนะฮะ นั่งเลยฮะ โอเค เรียบร้อย เริ่มเลยนะ ปึ๊บ โอเคฮะ <laughs> เรือคุณจะเรือ เรือเพื่อนผมจะรอดไหมนี่ อืม แล้วใครก็ไม่รู้นะฮะ มัน มันมาอยู่ เฮ้ย ลอยไหมลอยไหม สัตว์ไม่ลอยอ่ะ คือ เปียกไม่ลอยเฉยเลย นะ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  เพื่อนผมยังอยู่รอดอยู่ เดี๋ยวกันว่าผมจะมาถึงด่านไหนนะฮะเฮาะ อะไรนั้นเชี่ยอะไรวะน่ะ โคตรของโคตรยาวอ่ะ มันคืออีหยังวะ เฮ้ยผมจะลองไปดูนะ มันจะไปได้ไหมนี่ มันคืออะไรวะ เขาใช้โปรหรือเปล่าทุกคน เออ อันนี้มันก็รับแรงกระแทกอยู่ด้วยแหละ แรงกระแทกที่หัวกูดิแหละ โอ้โห อะไรวะ ไวมากขึ้นนะ จริง จริง ว่ามันไวมากขึ้นเหรอ เออ อืมผมจะตัดไปด่านที่ผมจะตัดไปด่านนี้เลย นี้ โอเคเดี๋ยวจะตัดไปด่านนั้นกันฮะเอ้ย โอเค ไปกันเลย ดิบิดี้โอเคฮะ ตอนนี้ถึงด่านที่สามแล้วมันมันเป็นด่านอะไรวะ ด่านสีเหรอ เรียบร้อยเรียบร้อยโดนไปแล้วหนึ่งนัดสองนัดสามนัด อย่าให้มีนัดที่สี่นะ สี่นัดกูว่าละ อย่าบอกนะห้านัดอะ ห้านัดโอ้โห เรือกูตกโถส้วม เรือตกโถส้วม เรือ ตก เรือตกหมู ทำไมมันเป็นหมูเฮ้ยด่านแร่ แร่น้ำไม้ครับ แร่น้ำไม้คุบ ไม้คุบ เรือตกวัว เรือตก โถส้วม เอา ตายได้ไงวะ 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 วันนี้ผมจะมาลองเปิดกล่องสมบัตินะครับเพื่อผมบอกว่ามันเปิดกล่องสมบัติได้นะ โอเคนะครับผมจะไปขโมยเรือคนนะฮะ <laughs> โอเคไป ไป ใครก็ไม่รู้ยังไม่รู้จักเลย ขอโทษเพื่อน นั่งผิด ไอ้ควายไอ้นั่งผิดชีวิตเปลี่ยนไป เอา <laughs> ผมตาย ไอ้เหี้ย ไปไปกูไม่ขับละเอา เอาเอาแล้วมันก็ไปเลยอ่ะ เอา อะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เหี้ยอะไรวะ วันนี้ผมจะมาลองเปิดกล่องสมบัตินะครับ เสียงอันน่ารำคาญ <laughs> วันนี้แบบ ผมจะมาลองเปิดกล่องสมบัตินะครับอุ้ยอีอะกดผิด มา จะมาลองเปิดดูก่อน สร้างไง อ่าประมาณนี้แล้ว ผมจะมาลองดูนะครับว่าเฮ้ยเหี้ยเปิดได้ โอ้ทุกคน เปิดได้เกมดีมาก ต่อไปไอ้กล่องนี้ล่ะ อุ้ยเหี้ยโคตรเท่ เหี้ยเท่จัดเฟี้ยวเกิน เฟี้ยวเกินจาน โคตรเฟี้ยวว่ะ ไม่ เฟี้ยวจัดเลยเว้ยทุกคน เอาเฮ้ยบล็อกหมดเฉย ไม่เป็นไรฮะ มาฮะ อืม ไปครับผม ไปเลย <laughs> เพื่อนกูแบบเพื่อนกูแบบเอ้ยมึงจะกดเปิดที่อะไรตอนนี้ ปิด เพื่อนผมนี่โอ้โหไปละ โอ้อะไร อะไรอ่ะ <laughs> มันก็พอควบคุมเป็นอยู่นะ ผมขออนุญาตชาร์จแบตก่อนเด้อ เออแล้วใครมันถอดปลั๊กกูวะเนี่ย อืม เออใส่ชาร์จชาร์จเลย ปั๊บ เดี๋ยวนะเพื่อนกูหายไปไหนวะ ทางนี้ ใช่ปะวะ เอาแล้วกูถอยหลังทำไมเนี่ย <laughs> ก็ว่าอยู่ ไปฮะทุกคน เฮ้ย ฮะ เฮ้ย เรียบร้อยควายโดนละ โอเคละ ไปโคตรนิ่ม เฮ้ยไอ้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 สลัด อ๋อ ควายเอ้ยตัวกูจะไม่เหลือแล้วเนี่ย เฮ้ย ควาย ไอ้เหี้ยกูจะควบคุมได้ไหมนะ ไปฮะ ด่านที่สอง เฮ้ยไอ้เหี้ยต้นไม้ เฮ้ย อืมอืม เอ้า ควบคุมได้อยู่ไหม โอเค ไปฮะโอ้ ถอยหลังก่อน อึ๊บ เชื่อเลยวะนะเมื่อกี้เออเออ เฮ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมจะไม่รอดแล้วเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอารอกูก่อนรอ ตายไอ้ สลัดผัก เฮ้ย มีอะไรผมซื้อไหม อ่ามหากาพย์ อืม โอเคเว้ย ดีเกินฮะ <laughs> เฮีย วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องไม่ธรรมดานะฮะ อย่าไอ้สัส โอเคปิดก่อน ต่อไปผมก็จะเปิดกล่อง ธรรมดาเช่นเคย โอ้โหไอ้สัตว์โคตรธรรมดาโอเคฮะตอนนี้ผมก็ได้เวลาสร้างบล็อกแล้ว เขากำลังมาดูผลงานของผมนะ ตกแต่งให้ด้วย นี่ผม จะตัดไปตอนสร้างเรือเสร็จเลยนะโอเคฮะตอนนี้เราก็ได้สร้างเรือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือแบบสร้างนานมากเลยฮะ โอเคแล้วผมก็เซฟเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้รอบสุดท้าย สุดท้าย อันนี้รอบสุดท้าย เพราะว่าเวลาผมจะไม่พอแล้วนะครับ โอ้โหแล้วมึง แล้วคน มาดูกันว่า มาดูกันว่ารอบสุดท้ายนี้ผมจะชนะหรือเปล่า ตึ๊ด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  อืมอืม อืม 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 อืมแล้วก็มีป่า โหเรียบร้อยเรียบร้อยเรือผมจะไม่รอดแล้วทุกคน speedrun <laughs> เป็นวันนี้ ep สองผมว่าจะจบ อี พี อี พี ที่สามสิบเอ้ยไม่ใช่ดิ อี พี อี พี แบบเบียวบนเล่นเกมกับเพื่อนผมไม่รู้ว่าจะจบ อี พี ที่สามสิบหรือเปล่านะ เออผมก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ อ่ะเอากูตาย เอากูตายเรียบร้อย <laughs> โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอ้ย โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ และคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับโอเคครับบาย